กิจกรรมใหม่มาเยือนเซิร์ฟเวอร์จีนทางด้านของต่ายทางด้านของแดนเทพนะครับสำหรับอันนี้จะมีมอนสให้เราตีรวมกับกิจกรรมตัวเดินหมากกระดาน มีอะไรในตู้ยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับกิจกรรมเข้าใหม่นะครับจะมีทั้งหมดสองกิจที่พ่วงกันนะนั่นคือกิจหมากกระดานนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ เราทุกคนคุ้นเคยคุ้นชินอยู่แล้วนะสำหรับกิจกรรมหมากกระดานนี้นะครับเราก็เลือกตัวแล้วเอาไปเดินนะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวแต้มแดนเทพนะครับเนี่ยมันจะมีแต้มแดนเทพหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบครับ แต้มพวกนี้เนี่ยเราจะเอาไปเล่นในแดนเทพนะครับ โดยแดนเทพนี้นะครับจะมีด้วยการการอัพแต้มบอสนะครับเนี่ยที่เป็นอัพแต้มต่างๆในการอัพไปก่อนจันมีสองร้อยแต้มนะครับ มันจะได้เป็นตัวพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีรางวัลที่เขาเรียกว่าเป็น รางวัลทำแต้มนะครับเห็นไหมมันจะมีรางวัลทำแต้มถึงสี่สิบก็จะมีเป็นไส้กรอกมีหินมีตั๋วนะครับมีทางด้านของไข่มุก พันสองร้อย นะไข่มุกนี้เอาไว้แลกของรางวัลในร้านค้าได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านค้าก่อน โดยหน้าของการซื้อใบเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองกิจสามกิจที่มันมาพร้อมๆกันก็จะมีทางด้านของตัว อุปกรณ์นะครับผีเสื้อรีรันที่เป็นตัวฟาร์มเศษตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็จะมีร้านค้าแรกนะครับที่มันมี นะเขาแยกร้านค้าเอาไว้ข้าง เขาแยกร้านค้าตัวกิจเอาไว้ แบบแยกจากกันจังก็งงเหมือนกันว่าเขาแยกจากกันทำไม อันนี้ครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าแยกออกมานะครับจะมีซื้อรายวันได้ตั๋วด้วยนะไปสุ่มถังซานเทพสองเทพนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของรางวัลจีบภาษาทั่วไปโดยของรางวัลในถุงจากการเดินหมากกระดานเนี่ยจะเป็นแหวนทางด้านของมดห้าแสนปีนะครับแล้วก็มีที่อัพนะครับอันนี้ไว้อัพเลื่อนขั้นแหวนนะครับสำหรับไปพวกแหวนลุงนั่นแหละ ก็ประมาณเท่านี้ครับจริงๆเนี่ยของพวกนี้มันมาบ่อยมากๆนะแล้วก็ตัวทางด้านของไข่มุกนะครับจะมีการแลกตั๋วมีการแลกแต้มนะครับเนี่ย ของรางวัลก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นดวงตราเทพ แห่งอาชูรานะครับอันนี้จะเป็นลูกแก้วพิเศษจันไม่แน่ใจว่าใช้ตรงไหนเหมือนกัน น่าจะเป็นพวกกระดูกวิญญาณภายนอกแหละลูกแก้วประมาณนี้นะครับจะมีตรงมีตั๋วมีแต้มเนี่ยได้อันนี้สิบทงสิบถุงแลกได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่น้อยแหละกว่าเราจะแลกได้นะอันนี้ จานใส่ไว้ ก่อนแล้วก็เดินนะครับมันจะมีรางวัล quest ประจำวันกิจนี้มีเวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับโดย quest เนี่ยจะมีการได้รับพระอาทิตย์ในการเดินแล้วก็จะมีเนี่ยแต้มเทพอาชูราให้กับเราด้วยนะครับทุกครั้งที่ เราเดินนะครับมา ตุ้ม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  เมื่อเราเดินไปแล้วนะครับ นับนับหนึ่งเห็นไหมเดินได้สูงสุดสามสิบครั้งนะครับ เราก็เดินสามสิบครั้งไปเลย เราก็เดินแบบตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปครบสามสิบครั้ง มันก็จะเป็นกิจที่เล่นเหมือนทั่วไปที่เราเล่นนะครับจารจะเดินให้ครบสามสิบเพื่อเอาแต้มให้ครบถังซานเท่านั้นแหละเท่ากับว่าเราอาจจะต้องถัวเฉลี่ยเปิดทุกๆวันวันละสามสิบ สามสิบ สามสิบคิดว่านะอืมน่าจะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเปิดให้ออกตัวละคร กิจกรรมจะเล่นไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับ หมายถึงว่าเกลือไม่ต่างจากเดิมอ่ะอืมไม่ได้เชี่ยอะไรเลย เปิดเสียงซิ ต้องเดินสามสิบครั้งครับเพื่อ เราจะเอาแต้มเทพอชูล่าทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มนะครับเพื่อเอาไปอัพพลังแล้วเราจะได้เดินง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับทุกกิจเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้แตกต่างจาก ปกติที่ เราเคยเล่นนะใส่ไปแค่นี้ก็น่าจะพอ ใส่เทพไปไม่ได้เหรอ โอ้ห้ามใส่เทพด้วย ใจร้ายจัง แต่แค่ตัวเดียวน่าจะผ่านครับส่วนใหญ่มอนพวกนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็แค่แบบ ตีผ่านด่าน แล้วก็มี ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับถ้าหากว่าเราตกตรงที่มันเป็นดวงตาสีม่วงเนี่ยที่จารย์ตกเนี่ยมันจะได้เล่นเกมทุกเกมในกระดานนะครับนั่นคือในกระดานเนี่ยมีเกมอยู่กี่รูปแบบเราจะได้เล่นหมดเลยนะครับเนี่ยจารย์ตกจารย์เดินมาตกสีม่วงพอดีเลย จังหวะที่กำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยสีม่วงที่มันเป็นรูปดวงตาเมื่อกี้ครับแต่ว่าตอนนี้จารย์เรียกบอสได้แล้วนะครับเราจะไปชั้นสองกันเราจะได้เอาแต้มเยอะๆอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ากิจเนี้ยเป็นกิจที่เน้นดวงเยอะมากนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลากับการที่ไปเดินติดข้างทางอ่ะถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยก็รู้สึกได้เลยอ่ะ ไม่แบบบางทีเราไปได้ชั้นแค่นี้แต่คนอื่นอ่ะไปได้ไกลไกลนะครับ อืม เนี่ยถ้าเดินตกสีม่วงเนี่ยครับ จะได้เล่นเกมทุกเกมที่มีอยู่ในกระดานแหละ อย่างจุ้นนะครับอันนี้จารย์เล่นให้มันครบๆสามสิบ อ่ะจารย์ก็เล่นจนครบแล้วนะครับก็ผ่านมาชั้นหนึ่งสามสิบชั้นจารย์ได้ประมาณนี้เกือบเกือบไปสองชั้นนะนี่ก็เก็บ เก็บแต้มนะครับ มาเราเก็บแต้มนี้มานะครับแล้วก็ไปที่วิหารเทพครับ อันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาอัพแต้มก่อนที่เราได้มาเมื่อกี้นะได้จะได้มาอีก โอเคขึ้นเลเวลสิบครับแต่ว่าอันนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่าถังซานเทพเรา ไม่ส่องดาวแดงเหรอโอ้โห อันนี้ใครไม่มีดาวตัวละครเป็นข้อจำกัดเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็ส่งนะครับนี่ อันนี้เราสามารถตีได้แล้วนะครับ ก็มาเลยครับชั้นแรกครับ โอ้อันนี้เราต้องไปร่วมปาร์ตี้คนอื่นเหรอ <coughs> โห คือ มันจะมีระดับพลังที่เป็นตัวกำหนดอยู่ครับ ซึ่งอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะตีเลยได้ไหมอ๋อตีเลยได้ครับ นี่เรากำลังเดินมาตีเหรอ อ๋อรู้ว่าจะไม่เจอม่อนแล้วครับ โอ้แต่ด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของเรามีไม่เยอะนะครับเซิร์ฟจีนจันไม่ค่อยได้ดอง แต่ก็ชั้นแรกน่าจะไม่ไม่ไม่ฝืนขึ้นคอมากนะครับ แต่รู้สึกว่าชั้นยิ่งชั้นสูงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ นี่แล้วก็ตีตีไปครับจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความสามารถจาก ไอ้แหวนเทพที่มีนะครับสำคัญมากเลยอ่ะถ้าไม่มีถังซานอันนี้มันเป็นกิจกรรมที่บังคับมากนะถ้าคุณไม่ได้สุ่มถังซานหรือว่าไม่มีดาวเนี่ยมันจะมี up level ที่ไม่ถึงเกณฑ์ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีแต้มก็ตาม ชัดเจนเลยครับอันนี้ ชัดเจนจะจ้า พอตีตายแล้วเราก็จะได้พวกเนี่ยถุงมานะครับในแต่ละชั้นตีได้เหมือนจะมันจะมีรอบรีนะจะสังเกตว่ามันมีรอบรีทุกๆชั่วโมงเลยครับ ที่เราสามารถมีรอบรีได้นะอันนี้เราก็ตีซ้ำได้นะครับเหมือนจะได้แค่ประมาณสามครั้ง ต่อรอบนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันก็จะได้ของที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้จะได้เป็นหกร้อยสองอันนี้จะได้เป็นเก้าร้อยสามนะครับเห็นไหมของรางวัลมันก็จะดีขึ้นมานะครับแล้วก็หากว่าเราทำแต้มได้ถึงเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่อัพดาวเพิ่ม เพิ่มเติมนะครับแต่เสียดายว่า ความแรงจากทักษะเทพนี้โอ้โหกลายเป็นเงื่อนไขมากเลยนะต้องทำตัวละครให้ดาวแรงนะครับ แล้วก็ของรางวัลด้านล่างนะครับจะมีตั๋วนะครับมีจิตนะครับก็จะมีพวกอีห้าวนะที่มีให้กับเรานะครับติดปิงอีกแล้วก็จะมีรูนนะครับแล้วก็จะมีเป็นสัตว์วิญญาณนะครับมีตู้ skin นะครับมีเป็นแหวนเทพนะครับระดับสีทองนะ ต่อหนึ่งร้อยห้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นลูกแก้วของตัว อัพถังซานนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าอัพส่วนไหนเหมือนกัน เพราะว่า ไม่ได้สังเกตระบบว่ามันมีอะไรเข้ามาตอนไหนเหมือนกันนะเออ ต้องดูตัวถังซานสิ ไปแอบอัพอัพตัวแต้มมาแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อืม อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา อ๋อนี่ไงลูกแก้วอัพครับทำให้มันแรงขึ้นครับเนี่ย ลูกแก้วที่เราได้จากกิจกรรมเหมือนเห็นแวบๆมีสามลูกนะครับ สามสี่ ลูกนี่แหละ อัพแล้วทำให้สายแรงขึ้นนะครับเหมือนจะอัพได้สูงสุดสามขั้นนะ สังเกตนะครับอัพได้ทั้งหมดสามขั้นมันมีทั้งหมดสามจุด ก็คือยิ่งอัพอันนึงเนี่ยมันก็จะได้แรงเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับอ๋อก็ว่าอยู่ว่าสามขั้นมาจากไหนนะครับก็คือได้จากกิจกรรมนี้เลยนะดังนั้นขั้นแรกเราต้องได้ปีกจากตู้มาก่อนนะครับขั้นที่สองก็มาเล่นวิหารเทพแบบนี้นะครับทำตรงทำแต้มก็ว่ากันไปนี่คือกิจกรรมใหม่วิหารเทพของตัวถังซานซิลหลว แล้วก็ในส่วนของรางวัลภายในถุงนะครับอาจารย์ไม่ได้บอกการันตีไปเนาะก็แหวนเนี่ยมันจะการันตีสองร้อยห้าสิบแล้วก็แก่นสามเนี่ยจะการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ เก้าสิบแล้วก็เป็นเจ็ดสิบนะครับส่วนอันนี้การันตีทุกสิบสองนะครับ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ ดูแล้วเล่นดูมันๆนะเออตีบอสนะครับอันนี้หลักๆเลยก็น่าจะต้องอัพพลังเราเยอะๆหน่อย เพราะว่าบอสยากๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากถ้ารอบรีรอบนึงเราตีได้หมดสามครั้งเห็นไหมแล้วมันจะมีรอบรีด้านบนขวาครับแต้มในการตีเนี่ยมันจะมีบนเป็นป้ายครับเห็นไหมป้ายสองทับสามอ่ะเหมือนจะตีได้วันหนึ่งแค่สามครั้งดังนั้นเนี่ยเราต้องดันไปตีให้มันลึกๆครับเพราะว่าของรางวัลที่ลึกๆมันได้ดีกว่าเนี่ยมีรางวัลไอมี cooldown บอสเกิดด้วยนะครับบอสแต่ละตัวเกิดเนี่ยก็จะมี cooldown ขึ้นแล้วก็ มีจำนวนที่จำกัดนะครับอย่างเช่นสี ไอสีม่วงเนี่ยก็จะมีเหลือตอนนี้อยู่เจ็ดสิบเก้าตัวนะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยไม่จำกัดก็แล้วแต่ว่าเราจะตีไปได้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆที่มาหาของอัพถังซานนะครับอันนี้ก็จำเป็นมากๆในลูกแก้วเนี่ยเอาไปอัพที่เราได้ปีกมาเหมือนเป็นที่อัพกระดูกนะครับให้ได้สี่ดาวหกดาวนะครับแบบแบบที่เราใช้ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นตัวถุงมานะครับมาเปิดลุ้นของรางวัลอื่นๆจิปาถะเล่นกันได้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวิหารเทพ ก็ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง WineNight Gamer กันด้วยฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ